กราบสวัสดีปีใหม่นะนักตกปลาทุกท่านนะครับที่รับชมผมนะครับ วันนี้พบผมน้าเก่งนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาที่บ่อกระพงบ้านกูนะครับ ที่แปดริ้วนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้เป็นปลา300 โลนะครับปลาซิงนะครับ แล้วก็ตอนเช้านี้จะเล่นเป็นเปิดเป็นปลั๊กนะครับ เพราะว่าไม่มีผิวน้ำนะครับปลั๊ก1 ชั่วโมงแล้วก็ชั่วโมงต่อไปก็จะเป็นฟรีสไตล์เหยื่อนะครับ เป็นพวกหัวจิกหรือพวกกาแลนต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเป็นไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมครับ
เอาพร้อมมาเริ่มครับ ค่อยๆนะ ใครได้ปลาใหญ่ถือว่าซวยนะครับเพราะน้ำเช้านะครับ เขาจะพาวิ่งนะครับ มีปลาไหมเนี่ย
มีปลาไหมเนี่ย ลงผิดบ่อไหมเนี่ย
ปลาขึ้นท้ายบ่อนะครับ ปลาขึ้นท้ายบ่อ ปลาขึ้นท้ายบ่อนะครับ ตอนเรา test นะครับ เรา test หัวบ่อนะครับปลาขึ้นท้ายบ่อนะครับ เราก็บอกแล้วนะครับ ตอน test กับตอนตกจริงไม่เหมือนกันนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับสนุกไปแล้วครับหนึ่ง
ไปเดียวเฉย
ปลานิลมาแต่เช้าครับปลานิลมาแต่เช้า
เอาฝานะครับ
ใครวะ เรื่อยๆนะครับอากาศเย็นๆนะครับ ครับมาจากเมืองจันทร์ครับ คนใกล้ๆแปดริ้วตกที่อื่นกันหมดนะครับเขาจะมาที่นี่นะครับ มาจากแปดริ้ว ปลาไม่กินวันนี้นะครับมากินพรุ่งนี้นะครับ
ปัดซ้ายนะครับ ปัดซ้ายนะครับปัดซ้ายนะครับ เขียว limited ใช่ตรงงานเลย การแลนตรงงานเลยจะให้เราว่า หมายเดียว
เฮ้ยเดินไป
ฝานะครับนะ
เดินไปเลยเดินไปเลย
ช้อนให้หน่อย
ไปดิไปช็อต
นะครับขอโทษครับ เอาเรื่อง โอ้แรงแรงเหมือนบอกกองกลางกันเนี่ย แรงบอกกองกลางเลยอาจารย์แนน แรกแค่ธรรมดา แรงเอาเรื่อง โอ้ย เอาว่ะ โดนแล้ว
ไอสัตว์ตามมือเลย
สีเด็ดสีเด็ด
ตามมือเลย
โอ้ยนี่ยังไม่จบ
กูกำลังจะช้อนปลาแต่สัตว์
อาจารย์แนน สีเด็ดสีเด็ด
กำลังจะช้อนปลาเลยเดี๋ยว ปลาจะกัด
เดี๋ยววะ อะไรนะ
เลยเอ้า
เอา
ปลากำลังกัด
มาแล้วกัด
ก็บัวจะช้อนปลาเองแหละ
อ๋อ บอกแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มายะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ มันแรงมันแรง มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเนี่ยสวมเลย มาแล้ว นี่ครับ กับบ๊อบบี้กับแลนสีเขียวนะครับ โดนแล้วครับเห็นไม้โดนเลยครับ ถ่ายรูปครับ
ปลาเพียบ คืออยู่จะกินไม่กินเนี่ย
ใช่
หลุมเนี่ย ผมไปปล่อยสักสองตัวไง
ไปสองตัว เป็นหัวจิ๊กใหม่
เบรกตึงไหม ปลายังขึ้นไม่เท่าไหร่เนาะ ครับ ไม่คมยังไง คมเลยมั้งเนี่ย ผม
อืม
โอ้หนามัน จะหลุดเองอะ
นั่นเล่นอะไรกัน
ผมลองอันนี้
มาลงหน้านะครับ
ซ้ายตัวซ้ายซ้ายฝาบอกเลยนะ
ผมก็ปลาซ้ายครับ
โดนกันไหมไม่โดนตายรอด
ไม่โดนครับ ปิดปลาอีกแล้วครับ
ไปไหนปลาไปไหน
ปลาอยู่ตรงหน้านะครับ ปลาอยู่ตรงหน้าครับ ปลาไกลนะครับ
ปลาอะไรตัวนี้เดียวแรง
ปิดปลาเหลือเกินงั้นเก็บเนี่ย
ครับผมขอบคุณครับ
เล่นเจ็บเก่ง
อืม ของผมรู้สเต็ปแล้วนะ
โอ้ รูด
อุ้ย ตกใจหมดเลย <laughs> ใครไปยืนชงอยู่
เดินไปนู่นเลย
ไม่ได้ผมยึดที่แล้ว
ไป
ไปเลย
ไหนก็ไปนั่นแหละไปเล่นคนเดียวนู่นเลย
ได้เดี๋ยวผมไปเล่นคนเดียวนู่นแล้ว ที่ขอบบ่อปิดปลาปิดปลาอยู่
เอาขึ้นเองนะ
โคตรใจร้ายอ่ะ ใช่
ปล่อยคะแนนมาสองตัว
สามแล้วสามแล้ว
ปล่อยสอง
อ๋อ
เดี๋ยวดิโอ้โหเล่นเบรกหวานเกินอ่ะสายตั้ง06
มันต้องแบบผิวไหวหน่อย
โอ้04อัดแป๊บเดียวหงายท้องแล้วอ่ะคิดดูเอา
สี่อ่ะ04ตั้งไว้สักจนหลุดตัว
ฮะ
ตึง
อ๋อ
ตึงจัด
พอจนแทบจะงัดน้ำเช้าได้อยู่แล้ว004อ่ะ06เลี้ยงเป็นลูกเลย มันบอกว่าป่า ยกขึ้นหน่อยดิตั้งคันหน่อย
ตั้งอยู่ตั้งอยู่ มันไม่ยอมมัน โอ้ยจะคันหอก
โน่น
ติด
สายเกี่ยวหญ้า
มันเหมือนกระสูบอะ จะรีวิวกัน นี่นะครับ โดนอีกแล้วครับ
อ้าวถ่ายคลิปเหรอคลิปหายแล้ว
บอบบี้การแลนเขียวนะครับ นี่ครับ กระบอกบ้านกูนะครับวันนี้การเก็บ
หนีเราแล้วใช่ไหม หนีเราก็ไม่หนีเนาะ
อยู่ต่อเหมือนเดิม
ใครโดน แต่แค่นั้นน่ะหัวมันเบา
ครับ ยังครับยังไม่มาถึงนี่เลย ครับ เปิด
นะ
ครับ เดี๋ยวมาเปิด
ใช่ ขวา
เอาเลยครับไปเลย
ไปเลย
คนโยนสวิงให้เขา ใช่ ไปซ้ายแล้วครับไปซ้ายแล้ว แม่งเปลี่ยนใจเร็วเหลือเกิน โทษนะโทษนะครับ โทษนะครับ
ไปไหน
ฮะ
แท็บเลย
ฮะ
เมื่อกี้แท็บเลย
หืม
เมื่อกี้แท็บเลย
อะไร
เมื่อกี้มาแท็บจุดชายตะลิงเลยตอนที่เขาโดนอ่ะ มานี่แล้วฝูงมันอ่ะ
เดี๋ยวยกสาย มีสวิงไหมตรง
ตัววิ่งมีไหม
มาแล้ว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 
เด็กหลบพี่
อ่ะ
เอาต่อไปจ้ะ สะบัด
ครับ เดี๋ยว สีใหม่เดี๋ยวกัน ตอนนี้เกมกำลังตึง
น่ากินนะ
ก็น่ากินนะครับ
เกล็ดแดงใหญ่เลยนะ
อืม คล้ายๆกันอ่ะ
เกล็ดแดงใหญ่เอา
ต้องลอง
เดี๋ยวลองแล้วค่อยๆลองนะ
เดี๋ยวค่อยลองเปิดตัว ผมไปนู่นแล้ว
อืม
ชาโลกเขาแล้ว
โดนแล้ว
ปลาผาแล้วครับ
ไปที่โล่งไปที่โล่งไปที่โล่งเลยโยกไปฝา
เดี๋ยวมุดต่อผมลงมุด
เออนั่นแหละดี
เลย โดนอีกแล้วครับ โอ้ย โดนอีกแล้ว เวียทำงานครับ มาตรฐาน ครับผม <laughs> สายนี้เล่นนาน <laughs> ลีลาเยอะ <laughs> เก่งช้างทูนจะได้ครับช่องเก่งช้างทูนใช้ได้จะได้ครับ <laughs> ชื่อช่องครับ
จะได้ใช่ไหม
ครับผมเก่งช้างทูนครับ โคตรแรงเลยป่ะ
ใกล้มาถึงแล้วบอกเลย
ได้
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวผมทำให้ แล้วส่งเลย ผมทำให้ ใช้ได้ใช้ได้ แต่ถ้าไม่ได้เลยก็คือไม่ใช่เก่งทั้งคืน
<laughs>
เลี้ยงไปครับยันเที่ยงครับเดี๋ยว
ไม่ต้องรีบ นานๆทีมีกิน
ลูกโตครับ นะวันนี้ เลี้ยงยันลูกโต หลังนะจ๊ะ ลากเขาสวิงนะ
ครับ
สวิงขึ้นได้ใช่ไหม
ครับขอบคุณครับ
แหมของแท้มันฮอตฮอตจริงๆครับ อันนี้ไม่ใช่แกงฮอตนะครั้งที่แล้วก็ฮอตนะ ยังใช้ทุนใช้ได้ใช้ได้
<laughs>
ไม่เปลี่ยนนะอยู่หลังผมนะ
ครับผม
ปวดนะทำเหยื่อเลยนะ เดี๋ยวหลังอ่ะ
จ้ะ รีวิวกัน นี่นะครับ งั้นเก็บไม้แล้วนะครับกับกระพงครับ นี่นะครับ
โมใหม่
เต็มปากเลยครับกับกระแลนครับ ก็เคาะโดนเลยครับ ที่เป็นปลารวมผมวันนี้นะครับนี่ครับตามจำนวนครับ ผมได้6ตัวนะครับแต่นี้ใส่รวมไปแล้วเพื่อขายครับ นี่ครับ ก็ตอนนี้นะครับนะผมได้ถึงบ้านแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับ เกือบ4 ทุ่มแล้วครับ เดินทางมาจากฉะเชิงเทรานะครับ ตั้งแต่ตอน 5 โมงครึ่งนะครับ ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะครับเพลียมากครับ พอดีลืมปิดคลิปที่บ่อนะครับ วันนี้ถือว่าสนุกมากครับ ก็ถ้านานะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ผมนักเก่งขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ